สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เรามาพบกับ S R G I O
ใช่แล้ว
แต่เพื่อนเราชื่อบาตมาอันนาอันนา
ไม่ใช่ ไม่ใช่เข้าแบบ เราก็ชี้กัน
อุ้ย เสียง
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวมากเลย
โอ้ยโอ้ย
น่ากลัวมาก
เข้าห้อง เข้าห้องหนึ่งครับ โอเค
น่ากลัวมากนะ
แต่เซิร์ฟเพื่อนเราจะไม่เหมือนของใครนะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเราไปเผลอกดผิดเซิร์ฟ
เรา
อุ้ย มันตอนเที่ยง อ้าวแล้วเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
พี่
อยู่ไหน นี่ไง นี่ไงพี่เจอ นี่ไง นี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่ อ้าว อันนี้ใช่กันไหมเนี่ย
ใช่
อ้าว
อยู่นี่ไง
ใช่กันไหมน่ะ ใช่กัน
ใช่น้องเดินวิ่งอยู่น่ะ
ใช่เหรอนะแต่การทำไมไม่เห็นพี่เอากัดเดินแล้ว ไม่ใช่กัด กัดกัดอย่าเพิ่งเดินไปไหนมั่ว ฮะ กัดอีกแล้วว่ามันมีเทเลทับบี้ไปจึ้งจึ้งจึ้งกับกัดอะ เฮ้ย กัดเดิน พี่ พี่มาอยู่ตรงนี้
นะ
กัดน่ะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆหน้าขึ้น
น้องอยู่ไหน
อันนี้หันหน้าวิธีหันหน้าอันนี้คือเดิน กัดไม่คิดจะเดินหันหน้าเลยเหรอ เอช ดี
พี่ช่วยน้องหน่อยสิ
ไม่พี่เดินไปหากันเองตรงนี้กันอยู่โคตรไกลเลย
ดูน้องก่อนนะ
ก็เดินมาดี พี่เชื่อ
ทำไมพี่ไม่ให้น้องเดินน่ะ
ก็จะไม่เดิน
แบบนี้นะ น้องอยู่ไหนเนี่ย
พี่เชื่อเออ
เอเล
นี่ไงนี่ไงพี่พี่พี่อยู่นี่เดี๋ยวพี่หันหลังก่อน ฮะ นั่นกะนั่นกันเหรอน่ะ
ใช่
เดินอีกแล้ว
พี่
ใช่หรอ
หายไปไหน
เจอเอากัดหายเลยยังไม่น่าเดินหนีกัดเลยพี่กัดกัดรอพี่ด้วยนี่ไงเนี่ยพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
อยู่ที่ไหน
กัดชื่อว่าคนเล่นสามสี่สี่พี่ชื่อว่าคนเล่นห้าร้อย
อ้าวพี่
ห้าสามหนึ่ง
เราเดินเท้าเหมือนกันเลยเนาะ
ไป เราอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนน้องน้องหาย
พี่อันนี้พี่อันนี้พี่
เอาทำไมต้อง ตายเหมือนกันเลย
เนี่ยเขาเล่น จี ที เอ เนี่ย
กดยังไงอ่ะ
ตายเลย
กลัว
เมื่อกี้มันจำสแก
เขาอยากเล่นเทเลทับบี้ด้วย
โหลดเองดิ อย่าใช้แต่โทรศัพท์คนอื่นดิมันคนอื่นก็ไม่ชอบให้นะ ตายกันเลยกันเห็นไหมสองตัวไล่ฆ่าพี่อะกัดตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งฆ่าพี่โดนตัวที่สองฆ่า
น้องกรี๊ดแล้ว ทุกคุณผู้ชมคะมีหนูกรี๊ดเลยค่ะ
เดี๋ยวเขาเฮ้ยอันนี้เป็นตอนเช้าอันนี้ตอนเช้าดิ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงกัดกัดตัวขาวเมื่อกี้กัดตัวแบบกัดตัวสี
เอาพี่ก็ตัวขาว
ตอนแรกตอนนั้นกัดตัวเขียวเหลืองไปเราเดินไปเห็นไหมล่ะกัดเราไม่น่าอยู่นิ่งเลย กัดเก็บ กัดอยู่ไหน กัดอยู่ไหน
พี่ อยู่ไหน
กัดหาย
ไหนพี่ร้อนเร็วอ่ะพี่หนีน้องอ่ะ
ใช่กัดไหมน่ะอันนั้นน่ะ
เอาน้องอยู่นี่
อุ้ย
น้องหลอกพี่นะ
ฮะ
น้องเป็นผีด้วย
เฮ้ยนี่ไงพี่เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
ไหน
นี่มามาหาแล้ว
ไหน
นี่ไงนี่ไงหันหน้ามาดิ
เอ้ยผี
หันหน้า
นึกว่าผี
เห็นไหมว่าพี่เป็นยังไงอ่ะพี่โดนทับอ่ะพี่ พี่โดนต้นไม้ทับ
ช่วยด้วย
เป็นไรพี่ <laughs> พี่โดนพี่โดนต้นไม้ทับเป็นไงล่ะตัวแบนเลย เห็นพี่นะ
เป็นมาก
อยากอยากตัวแบนไหมล่ะนี่ไงกายก็ตัวแบนนี่อีกอย่างเนี่ยกายก็ตัวแบน
ไหน ไหนเป็นไหม
อันนี้คือถ้าไม่อยากตัวแบนก็กดอันนี้ขึ้น กายอยากตัวแบนได้ไง ไม่ใช่เด้อพี่ไม่แบนแล้วแหละเดี๋ยวจะเดินช้า
พี่กู
เอาการเดินไปไหน
ไม่ได้น้องอยู่นี่
เออเหมือนพี่เห็นอะไรวะอ๋อเป็นก้อนหินไม่ใช่เทเลทับบี้ เห็น ถ้าเจอถ้าได้ยินเสียงรีบวิ่งหนีเลยเด้อต้องอยู่นิ่งๆก่อนมันไม่มาหาเราหรอก ถ้ามันถ้าการยินเสียงการรีบตะโกนเรียกพี่เลยนะว่ามันมา แต่พี่ว่าพี่ไปดีกว่าพี่กลัว
อืม
เดี๋ยวเพิ่งไปไหนแล้วกันค่อยให้มันมีเสียงก่อนค่อยหนี เพราะมันเสียงมันจะมาถ้า
มันหายไปไหนอ่ะ
เสียงถ้ามันมีเสียงแปลว่ามันอันตรายถ้ามันมีเสียงอ้าว อันตราย
รีบหนีเลยเหรอ
แค่รีบหนีเลยแล้วเดี๋ยวจะตายเหมือนเมื่อกี้ ไม่อันนี้ไม่เสียงกัด เราต้องรอแบบถ้าเราเห็นตัวอะไรม่วงๆอยู่อยู่งั้นกัดมองหน้าพี่มองหลังนะ พี่จะเน่าดีกว่า จะตาย กลัว
อ้าวน้องเอ ทำไมต้องมีน้องอ่ะ
เมื่อกี้พี่ตัวเองกลัวนะแต่สนุก มันไม่ไล่เราเลยเหรอ
น้องอยากออกแล้วน้องกลัว
ไม่ไม่ต้องงอ กัสจะเดินไปไหนเดี๋ยวพี่เดินไปหากับกัส ไปไปเดินไปเออพี่เสียงเท้าเลย กัสมองบนฟ้าใช่ไหม
ไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เมื่อกี้กัสเห็นอะไร jump scare ไหมเชื่อแต่ เห็นไหมกัสเห็นอะไรไหม jump scare เชื่อแต่ไม่ใช่นะยิ่งเสียงอ้าวอ้าวอ้าวแบบนี้แบบ น่ากลัว
น้องก็ได้ยินเนี่ย
ฮัลโหล อุ้ยอุ้ย กัสได้จำกัสเห็น jump scare ไหมอ่ะพี่เห็น jump scare สองครั้งแล้วเนี่ย
น้องน้องเห็นจำตาแกตัวสีเขียว
เฮ้ยเออ อ้าวคือเล่นอันนี้นึกว่าเป็นผีโอ้โหมันมีชื่อมันมีชื่อบอก อ๋อชื่อเพื่อนเราเอง
อืม
อุ้ยนึกว่าผีชื่อแม่งติ่งโอ้ยขยะ ขอโทษขอโทษโอ้ยดูมันแต่งตัวมันแต่งตัวนึกว่าเทเลทับบี้โอ้นึกว่าผี ไอ้การนึกว่าเป็นผี อ้าว โอ้เชิต โอ้เชิตถึง ถึงรู้เป็นผีได้ไงเฮ้ยแต่งตัวได้ด้วยหรือว่าเทเลทับบี้ ไอ้เขียว
เจนดรีมดรีม
พี่อยู่ไหน
หันหน้านี่ไง
อ่าพี่
เฮ้ยไม่ได้ตก ไอ้ใครมันตัวแบนวะน่ะ
ใครตัวเล็กวะ
ไอ้ตัวแบนวะ
แกล้งมันจะหน่อยดีกว่า พี่อยู่ไหน
นี่ไง นี่ไง
บอกน้องทำไม
กระดูกก็สูงแต่ตัวเล็กแต่กระดูกสูงนะเว้ย
เฮ้ยมีเพื่อนเข้ามาอีกคนว่ะเอง
เฮ้ยอันนี้
พี่หายไปไหน
ใครวางบล็อกปะ
ไม่ใช่มาครับมึงวาง
พี่หายไปไหน
อุ้ยขอโทษ เฮ้ยวางบล็อกได้ไง
พี่หายไปไหน
ไม่ใช่บายครับนะเอง
นี่ไง อยู่มองไอ้สีฟ้าอยู่ โอ้
หาพี่เถอะ
บับเบิ้ลสลาม
เพื่อน
แต่เขาขอโหลดมาเล่นด้วย
พี่หายไปด้วย
ไม่ใช่ผีมันเป็นคนเล่น
เองลองไปหาทีละท็อปปี้หน่อย
กันหายกันหายไปไหน
เองอยากเขาอยากเจ่อทีละท็อปปี้
น้องอยู่นี เนี่ยน้องอยู่ตีลูกบอลอยู่
เดี๋ยวพี่เล่น
อุ้ย ไงเองก็ไปสับตัวเองสิอยากจะสับคนอื่นดิไอ้กัดถ่ายคลิปอยู่นะ
อย่าง
เมื่อไหร่ผีจะมาว่าจะได้เตรีย ตัวนี้อุ้ยนึกว่าผีไอ้หน้าเหนียวโอ้ยแกล้งนึกว่าผี
แกงน้อย
ต่อยถ้าเกมนี้ต่อยได้ต่อยนี่
พี่หายไปไหนอ่ะ
เออ เออ
โอ้ยนึกว่าผี
นี่ไง
เพื่อนพี่นะ
นี่ไง ไม่ได้ว่าทำให้ตายเลยจำปุ๊บจำได้จำจำได้จำได้จำ
แจ้งถึง
จำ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 
เฮ้ยทำอะไร
อ้าว ยูบับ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 
เฮ้ยมันคือตัวหนังสือว่าผีกำลังมานั่นเอง
บอกเองอ่านยังไงเองอ่านมั่วมันบอกว่ายูบับอีเดอะ ทู ที ไวไฟพี
แต่ว่า
เออแต่ว่าผีจะมาจริงๆด้วย อุ้ยผีจะมาจริงๆ
จะตามเพื่อนกันแล้วกัดริ้วผีจะมาเร็ว
มันบอกว่ายูบับเนี่ยไอ้คนนั้นมันบอกว่ายูบับ แล้วกันที่ไหนล่ะ เป็นยังไงกันถ่ายคลิปอยู่นะ คลิปพังหมดเลย
เอา พี่คุณน่ะคลิปพังหมดเลย
ว่าผีกำลังมาแน่กัดผี
พี่
เฮ้ยกำลังมาแต่ไม่ต้องส่วนเองโหลดของตัวเองสิ
กำลังมา
พี่ช่วยน้องหน่อยสิ
เจอแล้ว
ไม่ช่วยเจอผีแล้วกัดผีอยู่ใกล้กัดแล้ว
น้องอยากตายอ่ะ ช่วยดู
หนีกันเลยละ เฮ้ยหน้าแบตจะหมดแล้ว ว้าย อุ้ยจำสแกร์จำสแกร์
น้องขอออกเกม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจำสแกร์
น้องขอออกเกมได้ไหม
ที่ไม่รอกันแล้วนะเพราะคุณคุณจะแกร์ งั้นก็ไม่บายเพียงแค่นี้เพราะน้องของผมจะออกเกมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย